รถขายปิ้งไก่มาแล้วจ้า
จ้า
เอาตัวน้อยมาเขียนหน่อยไปปล่อย
อยากไปปล่อยอ่ะ
จะไปปล่อยทางนี้รถไถสิเหยียบมามาสิไปปล่อยลองน้ำมันนี่จะไปใส่มัน
ไปปล่อยทาง
แม่ขนมมีบอ
ลงจากสองถุงกันแล้วกัน ลงอย่างนี่อ่อนๆนั่น
แม่ขนมมีบอ
เตี้ยมันแสดงเราได้หนู
แม่ถือถือถือ
บักลาสิไปไสเนี่ย
แม่
บ้านเขาบอกมันว่าบ้านเขา
แม่ถือถือ
บ้านเขาครับ อังมาในเปียว ไปไปของไผ่
จะพร้อมกันปะ
เอาพร้อม
ไปไส
ก็จับผม
กัน
เอาตอบพร้อมกันไปไส
บอกว่าบ้านเขา
ไปบ้านเขา ไม่ง่ายแต่
ไปบ้านเจ้า
เขาขาดออกมาแบบ
ไม่อยากไปนั้น
สิไปบ้านเขาครับ
มึงคนนั้น
ใช่บักว่านน่ะนะใช่บักนั่นยังอีดังน่ะนะ
นี่ไอ้สิไปบ้านเขา ไปบ้านเขาครับ
ใช่บักนั่นปังก็มูเลยน่ะนี่ไปว่านเจ้าน่ะนะ
อืม
บอกเขาว่าจังได ไม่กายเจ๊สิมาอยู่ดิ
จะ ว่ากูได้หยังมาแน่นะตอนน้ำกินตัวกับบ่ได้เนาะแต่ว่ากูได้กองเขากูย่านคนหิวเขา
มา แม่กาสิมาอยู่เด้คันเที่ยวอันนี้ยังโทรบอกเรา
โทรบอก
ได้ได้เอ็มร้อย
ดาราชาย
ได้ละ
ตาหนอแห่งถามหาเอ็มร้อยเปิดฟ้าว่า
บักลาสิไปหยัง บักลาสิไปหยัง วินพบสิไปไส
มาว่านเจ้า
ไปบ้านเก่า
ไปบ้านเจ้าไสเขา
พูดน้ำตาหงาคน
ไม่แล้ว
ว่านเจ้าครับ
ไม่แล้ว ไม่แล้วทางบ้านเขา
อันนี้ อยากว่านก็ลงไปว่านไป เอาใส่หยางว่าน
อยากกินหยังวานแล้วจังแลนไปหากินโลด
พูดไปกำว่านน้ำปลาเมก็ได้
มา
กำว่านน้ำปลาเม
น้องหนาวว่าอะไรมันสิตก
ไปบ้านเจ้า
อืม
พ่อแม่พี่น้องอีหลาสิมาวันเขาด้วยจ้า
แม่จ๋าไม่สิจะมาบ้านยามใดซั่น เนาะ วันนี้มาพี่น้องเจ้าของใจบ่กระตือรือร้นจังน้อย
เจ้าวัดเจ้า
ไปแน่ตะพูนนี่หน้าที่มายาแท้ที่สิมาอันปวดขา
อย่าบ้านใช้กัน แม่
ตกนี่แหม่ ไปเตะน้ำแน่เตะสิโตกันแต่ ไป ไปบ้านเก่า สิไปบ้านเจ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยไปย่างลูกย่าง ถ้าตะจูงกันนี่ล่ะมันสิตก
ไปบ้านเก่า
เออไปบ้านเจ้า
อ๋อ
บักลาเฮ็ดหยังเนี่ย
ไปเดี๋ยว
บักลาที่เฮ็ดหยัง
ไปบ้านเก่า
ไปบ้านเขาป้าไปบ้านไป
ไปไป แล้วแล้วมันผัก
เอาวานบัดนี้วาน
บ้านเร็วๆ
นี่บอกมัน
กำวานเลยเพราะว่ามันมักวานย่ำ
มีนะ
พอน่ะว่านเป็นกองเป็นกองเลย
อยู่อั่นเขา อืม เอาวาน
นะบอกภาษาอังกฤษเขามาเล่นทั้ง
พุ่น พุ่น วานข้างขวาตะลูก เอาวานมือขวาวานไปคือแม่
ขี่ทรายคือหญ้าเนาะ
กำขึ้นมาวานเลย เออเก่งแต่กำอีก เออเก่งค่ะ
มองหันกะสินะหนาจักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทาวานมันเขาแน่นอนลูกลูก
ว่านบัดนี้ ว่านบัดนี้ ว่าน
โอ้ยอย่าเทค่ายใส่ลูก อยู่ทั้งไกลๆ คุณน่ะเบิ้งหน้าน้อยกำติดกำติด
ที่มีมือ
ยังบินมาเร็ว
มาวานทางน้ำเพีย
ไปหาน้ำเร็วๆ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ
โอ้้
ยังค่ายโอ้บักหลากูยังเป็นตุ่ม
ว่านเขาครับ
เมื่อวานข่าวคาบว่าเบิ้ง
มีน่าเห็นไหดินมันเป็นก่อนเนี่ย เอาพูดตุนเอาไปให้เบิร์ดเลยไป
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
เอาเอาไป
นั่งเข้าไปในรถในศาสตร์พุ่น
มักแต่มันที่เล่นผู้เดียวแหม ได้ใช่
นั่นล่ะ
อืม เอามา อืม
เอาใส่หน้ารถไป
ไปไป
นี่น่าน้ำมากินนะนี่น่า
เอากินให้เบิ่งแหน่
ไปไป
ยายแขนเร็ว
เลยถามมาสุกไปล่ะ
เร็วๆกินให้เบิ่งแหน่
ไปไป
ขวดน้ำแม่กระตายายด่ามายายนะยายแขนมา
ชิมเบิ่งอันนี้หวาน แซ่บ
มีอย่างโอ่งแตกติเพอเวอร์พะวางให้ทอแตก
ไล่แม่พ่อ
ไป
เลยปัวไว้จัง
อืม พอเก่าเขา
เบิ่งเห็ดหนาใส่กัน
thank you
อ่าลูก thank you กัน
ไม่โจกคือเท่แต่ว่า
อีนาตุนดอกแม่กลับบ้าน
ยายกาบ่ได้มาเอาติ แยก
นี่ไปไหนโน้นของมึงเอา
ไม่อยากกิน
มันไปใส่อีกแล้วล่ะ
บ่เอา
ฮะ
ตั้งกันละ ว่าได้เข้ากับว่าเอือดดอก
นางรัดขี้เงี้ยไว้
บ้านเข้ามายกออกยกเข้าออก
โอ้ยนี่ดิ
กินเลยผู้ใดหิว
พี่เต็มกล้องหมอกกอกสุภาพ
อ๋อหลายเกิน
หัวอาหารหมูเนาะมันก็มี